นึกเสียใจตลอดเองว่า ที่มาเกิดปัสสาวะในยามนี้ ถ้าหากน้าอั้นเหลือบมาเห็น แล้วร้องเรียกผมให้ไปหาจะว่าอะไรกันเนี่ย นกกุกร้องอยู่ยอดไม้อย่างไกลวังเวงน่ากลัว น้าอั้นนั่งเฉยๆไม่กระดุกกระดิกคล้ายรูปปั้น นกแสกบินร้องข้ามหลังคาบ้านไป ผมสะดุ้งเสียวใจถึงกับทรุดตัวลงนั่งพ้นหน้าต่าง แต่แล้วก็กลับคุมสติลุกขึ้นมายืนเพราะจะเดินเข้ามุ้ง ในชั่วระยะที่ผมขยับกายนั่นเองผมเหลียวหน้าไปดูทางน้าอั้น มนุษย์ผู้น่ากลัวนั้นได้ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว บิดเนื้อบิดตัวอาจจะเมื่อยเดี๋ยวซ้ายแลขวาเหมือนจะมองใคร ผมตกใจตาค้างอย่างไรกันเนี่ยน้าอั้นมนุษย์ครึ่งดีครึ่งเสียลุกยืนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่แรกหมอบอกว่าเส้นสายตายหมดถึงกับจะเป็นง่อยเนื่องจากถูกมัดด้วยตราสังและฝังดินถึงเจ็ดวันร่างกายจึงชากลายเป็นง่อยไป ปกตินับแต่กลับมาจากหลุมได้ แต่นั่งยืนไม่ได้พูดก็ไม่ได้ แต่เวลานี้แกลุกขึ้นในยามดึก หากจะนับว่าเป็นบุญกุศล เส้นสายเกิดมาหายอย่างรวดเร็วโดยไม่นึกฝันเช่นนี้ ก็น่าจะดีใจแก่ตัวแกเอง และดีใจในวงญาติด้วย ผมเกิดสะกิดใจขึ้นมาและขนลุกเกลียว ถ้าหากแกลุกขึ้นได้ด้วยเหตุผลอื่นล่ะ นึกไปก็ใจสั่น ไม่เคยมองแกนานๆเลย คราวนี้ต้องมองเพราะเกิดสงสัยและทั้งถือว่าเป็นตัวต่อตัวอยู่ในที่มืดกว่า มองดูได้ข้างเดียว ก็สงสัยแกจะทำอะไรต่อไป แกยังยืนเฉยคล้ายกับไม่แน่ใจอะไรของแก น้าอั้นฟื้นขึ้นมาคราวนี้มีอะไรผิดผิดไปไม่ใช่น้าอั้นคนเดิม แต่เจ้าของร่างกายแกเท่านั้นที่จะแสดงว่าเป็นน้าอั้นคนเดิม และหลุมที่ขุดขึ้นมาก็เป็นหลุมที่มีไม้ปักชื่อของน้าอั้นโดยถูกต้อง จะเป็นผมคนเดียวได้อย่างไรไม่ทราบได้ ไม่ยอมคิดว่าร่างกายที่เห็นนั้นคือน้าอั้นจริงๆ เคยได้ยินผู้ใหญ่เล่าว่า มีคนตายไปแล้วสามคืน ศพก็ไม่เน่าเสีย ญาติจึงเปิดฝาโลงไว้คอยให้หมดสงสัย แล้วก็กลับฟื้นได้จริงๆ แต่น้าอั้นนี่ เขาทั้งผูกทั้งมัดคลุมผ้าใส่โลงตอกตะปูฝังดินตั้งเจ็ดวันแล้วจะกลับมาฟื้นได้อย่างไง น้าอั้นที่เห็นอยู่นี่เป็นมนุษย์หรือเป็น น้าอันบ่ายหน้าไปยังห้องหนึ่งอย่างช้าๆเหลียวหน้าซ้ายขวาและเดินเข้าไปในห้องน้ำ ทิดจุนลูกพี่ลูกน้องนอนกันอยู่ในห้องนั้น เสียงสุนัขใต้ถุนได้หอนขึ้น ผมตกใจหัวใจวูบเหมือนกับจะออกมาทางปาก ผมผลเข้ามุ้งปลุกผู้ใหญ่ที่นอนอยู่ในมุ้งด้วยกันอย่างกระหืดกระหอบ เจ้าพระคุณเอ้ย แกช่างขี้เซาซะเหลือเกิน กว่าจะรู้เรื่องราว เสียงอืออาอืดอาดผมกลัวจะเสียเวลาจึงฉุดมือแกออกไปที่หน้าต่าง แล้วชี้ไปให้แกดูเอ๊ะอะไรกันเนี่ยน้าอันยังคงนอนอยู่ที่ดังเดิม เมื่อกี้แกลุกไปห้องนู้น ทำไมแกกลับมาเร็วนัก อะไรกัน ผู้ใหญ่นั้นกระซิบถามผมดวงตาแกก็จับไปทางน้าอั้นอย่างสงสัย ผู้ใหญ่คนนั้นคือทิดก่อยนั่นเอง เมื่อกี้แกเดินไปห้องทิดจุนผมบอกแกด้วยเสียงสั่นๆและลังเลใจเป็นกำลัง บ้าจะลุกได้อย่างไร คนมันเป็นง่อย ทิดก่อยดุ และใบหน้าจะเข้ามุ้ง โธ่ฉันเห็นจริงๆนะ น้าก่อยเดินไปได้จริงๆมึงตาฝาดไปนะสิ ผมหมดทางจะพูดไม่มีอะไรจะพูดได้อีก ชั่วเวลาปลุกทิดก่อยก็สองสามอึดใจ น้าอันกลับมานอนเสียแล้ว ผมกลายเป็นคนตาฝาดให้ตายเหอะเห็นกับตาจริงๆจากนั้นผมก็คลานเข้ามุ้งตามทิดก่อยตั้งใจจะไปนอนต่อแต่ก็นอนไม่หลับใจมันครุ่นคิดในภาพที่เห็นเมื่อกี้ หูคอยฟังเสียงอยู่ตลอดเวลาสักครู่ทิดก่อยก็นอนกรนต่อไป ตกลงในบ้านเวลานั้น มีคนที่ไม่หลับเพียงอยู่สองคน นั่นคือผมกับน้าอัน ตอนรุ่งเช้าไม่มีใครรู้เรื่องราวอะไรในยามดึกนั้นเลย ทุกคนต่างมุ่งหน้าประกอบกิจกรรมของตัวไป ผมนั้นเป็นคนคอยจับตาดูกิริยามนุษย์ครึ่งผี และคอยดูความผิดแผกของทิดจุน อยากรู้ว่าทิดจุนจะเป็นอย่างไรบ้าง ให้ตายสิ ทิดจุนเป็นไข้ขึ้นตอนสาย และเป็นอย่างอาการที่หนัก ตาแดงก่ำดังกระสายเลือดพูดก็ไม่เป็นภาษา ตอนนี้เองทิดก่อยก็หันมามองดูผม และก็ชักจะเชื่อเหตุการณ์ที่ตอนดึกที่ผมเล่าให้ฟัง และตกตอนนั้นบ่ายเองทิดจุนก็ได้ตายลงมีการฝังกันอีก แต่ผมไม่เอาแล้วเข็ดแล้วจนตายไม่ไปกับเขาคงอยู่บ้านกับอีกคนหลายคน การโกลาหลได้เกิดขึ้นอย่างหนัก อีกสองสามวันคนบ้านติดติดกันก็ตายไปอีกผู้หญิงสองผู้ชายสาม ยายผมขลาดต่อการไข้กว่าใครๆ แกรีบพาผมข้ามคลองไปอาศัยอยู่บ้านพักพวกเยื้องกันเล็กน้อย พอตะโกนกันถึงขั้นจะกลับบ้านเสียเลยก็น่าเกลียด อีกหลายคนในบ้านก็เริ่มระแวง และเพ่งเล็งไปที่มนุษย์ครึ่งผีครึ่งคนขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ทิดก่อยนั้นเชื่อผมแน่ ฮะ แรกกูก็ไม่เชื่อมึงว่ะ ทุกคนต่างตีห่างไม่กล้าที่จะเข้าย่ำไกลนาอัน มีแต่ตาซึ่งเป็นพ่อของนาอันเท่านั้นที่จะใกล้ชิดตามเคย พอรุ่งขึ้นคนก็ไข้อีกห้าคนหญิงสองชายสาม ที่เจ็บอยู่ก็ตายลง เกิดการตายในละแวกบ้านใกล้เคียงนาอันจึงร้อนถึงกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน บังคับคนที่ยังไม่เจ็บให้หนีย้ายโดยเร็ว พวกคนแก่กระซิบด่าแช่งชักหากระดูกมนุษย์ครึ่งผีอย่างกระซิบกระซาบ ต่อมาการตายของญาตินั้นก็เพิ่มขึ้นไปอีก จึงต่างหนีย้ายไปกันหมดปล่อยทิ้งมนุษย์ครึ่งผีผู้เดียวนอนแซว เกิดการทุ่มเถียงกันขึ้นในหมู่วงญาติอย่างขนาดหนักที่พวกหนีย้ายการตายจะเอาน้าอั้นไปด้วย ไม่มีใครรับรองลุงเลยจนบรรยาจะต้องหนีไปแต่ตัวการอพยพได้เป็นไปอย่างบ้านแตกสลายขาดละละละหลวงห่วงหน้าห่วงหลัง ญาติบางคนปลงอนิจจังนาอัน สู้อุตสาห์ขุดขึ้นมาพ้นความตายกับเกิดใหม่ บัดนี้จะต้องมาถูกทอดทิ้งอีก ทั้งๆที่ยังเดินไม่ได้แล้วใครจะหุงหาอาหารให้กิน เมื่อนึกดูก็น่าเวทนาการตายไปอย่างละเนระนาดเมื่อไปสงสัยนาอันมันก็แค่สงสัย ความจริงมันก็หาแน่ชัดลงไป เพราะนาอันนอนแซวอยู่กับที่แต่คนอื่นเป็นไข้ตายกันไปเอง เมื่อจะลงโทษกันก็ยากจะเอาอะไรมาพิสูจน์ ลักษณะของนาอันที่ลุกขึ้นเดินได้ในยามดึกนะสิเป็นประกันแน่ชัดแต่ก็ไม่มีผู้รู้เห็นมีแต่ผมคนเดียว ผู้ที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ยังลังเล ทิ้งคนไข้ไว้ไปลงคอ ยังนอนเจ็บและหายใจอยู่แท้ๆ จะทิ้งไปก็ใจร้ายนัก ผู้ที่ห่วงมากที่สุดก็คือตาผู้ที่เป็นพ่อของน้าอั้นนั่นเอง ตัดสินใจว่าจะอยู่เป็นเพื่อนของน้าอั้น ยายกับผม ยังคงอาศัยบ้านตรงข้ามฝั่งคลองตามเดิมเพื่อคอยช่วยเหลือตาใหญ่เมื่อในยามฉุกเฉิน บ้านฝั่งเดียวกับบ้านของนาอัน พากันทิ้งบ้านไปหลายหลัง เลยกลายเป็นตำบลที่วังเวง และเงียบอย่างน่าสยดสยองผมร้องไห้ด้วยความกลัวและกลัดกลุ้ม อยากจะกลับบ้านไปเสียที ให้มันพ้นจากแดนปีศาจที่ร้ายกาจ แต่ยายยังไม่ยอมกลับอ้างว่ายามคับขันเช่นนี้ เป็นญาติกันถ้าไม่ห่วงกัน ก็รู้สึกว่าเป็นคนใจดำที่สุด ผมถอนหายใจสะท้อนตอนพระอาทิตย์ตกดิน พวกสุนัขก็เริ่มเห่าหอนเป็นหมวดหมู่ คำพูดของยายเมื่อตอนแรกก้องอยู่ในสมองว่าเสียงอย่างนี้เป็นเสียงสัญญาณแห่งมรณะ หัวใจของผมแทบจะทะลัก ผมมองไปที่บ้านมนุษย์ผี เห็นตัวเรือนดำมืดปราศจากแสงไฟ ไม้ใหญ่ยืนต้นอยู่ไกลๆบังแสงสว่างจนทำให้บริเวณนั้นมืดทึบส่องแสงแดงฉานหลอดตามช่องโหว่ของกิ่งไม้ ดูน่ากลัว มันเป็นสัญลักษณ์แห่งเลือดแห่งความตาย สุนัขไม่หยุดหอน ผมร้องขึ้นมาเฉยๆเริ่มจะนึกห่วงตาใหญ่ สงสารแกที่ตัดสินใจอย่างกล้าหาญ ผจญภัยอยู่กับอันตรายทั้งโรคร้ายและภูตปีศาจในบ้านหลังนั้น นอกจากน้าอันที่น่ากลัวแล้ว ยังมีการตายของทิดจุ่นบนบ้านนั้นอีกด้วย รวมทั้งการตายของคนที่บ้านหลังๆติดกันรอบๆบ้าน จนดวงตะวันลับโลกไปจนมืดมิด ก็มีเสียงโวยวายขึ้นมาที่หน้าบ้านของน้าอัน เป็นเสียงผู้ชาย พวกสุนัขก็เห่าหอนประดังขึ้นมาจนฟังไม่ได้สับ เสียงนั้นเป็นเสียงที่เกิดจากความกลัว ยายและใครๆในบ้านที่อาศัยเขาพักอยู่ก็ตกใจทุกคน ต่างวิ่งออกมานอกชาน จ้องมองฝ่าความมืดไปยังเสียงนั้น เสียงร้องนั้นดังแหวกเสียงหมาหอนดังข้ามคลองมายังเรา เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ทุกคนตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำอย่างไร บ้านมหาตภัยนั้นไม่มีใครจะกล้าเหยียบย่างเข้าไป และเสียงร้องนั้นแน่ชัดเลยว่า เป็นเสียงตาแท้ๆมันเกิดอะไรขึ้นนาอันทำอะไรแก ทุกคนในบ้านหน้าตาตื่นมือไม้สั่นใครเราจะข้ามไปที่นั่นได้แต่เพ่งตาแทบปะทุไปก็ไม่ทะลุเห็นภาพอะไรมันดำมืดจริงๆผมใจคลอพุกพ่านจะเป็นลม หมายังไม่หยุดหอน เรายืนกันที่นอกชานกันหลายคน แต่ไม่เกิดความอบอุ่นเลย ป่านนี้ตาจะเป็นอย่างไร และเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ได้เงียบไป ยังคงอยู่แต่เสียงสุนัขที่เห่าหอน ทิดป่อเจ้าของบ้านที่เราอาศัยอยู่ก็ฮึดฮัด ไปกันนะฉันจะนำหน้าเอง จึงเอะอะหาคบไฟและมีดไม้ทั่วตัวคน บางทำเสียงขึงขังปลุกใจตัวเองให้แข็งกล้าเพื่อจะข้ามไปบ้านมรณะ กระนั้นเสียงที่ทำขึงขังก็ยังมีสั่นแสยงเจือปน ผมเป็นเด็กไม่ต้องไปกับเขา อยู่กับพวกผู้หญิงและยายที่บ้านหลังนี้ รวมชายได้หกคนถือคบเพลิงและอาวุธครบมือลงเรือ พวกชาวบ้านใกล้เคียงทั้งสองฟากโผล่หน้ามาดูกันสลอนบางบ้านเอาเรือออกมาสมทบ เดินขบวนขึ้นบนลานบ้านแสงไฟสว่างไสว ผมมองดูด้วยความระทึกใจ อยากทราบว่าผลมันจะเป็นอย่างไร พวกที่ไปทำเสียงให้คึกคักเอะอะจนฟังไม่ได้สับ คนเหล่านั้นแห่กันขึ้นเรือนแสงไฟที่ลาดดินจนมืดลง ผมรอฟังผลอยู่เกือบชั่วโมงพวกนั้นก็ลงเรือกลับพวกเราที่บ้านพยายามเพ่งตาดูว่า ตาแกกลับมาด้วยหรือเปล่า แต่ก็มองไม่ถนัดเพราะคนหลายคนบังกันหมดพอเรือเทียบฝั่งพวกเราก็เฮลงไปถามกัน ทิดไก่ตายแล้ว เป็นเสียงร้องบอกจากพวกนั้น ใครตาย ยายถามเสียงหลง ทิดไก่นะสิ พอขาดเสียงยายร้องให้โห่ทิดไกลก็คือตานั่นเอง พี่สอนก็ร้องให้ประดังมาด้วย พวกที่ข้ามไปเล่าให้ฟังอย่างกระหืดกระหอบว่า พอขึ้นไปบนเรือนก็พบตานอนตายอยู่แล้ว ตาปลิ้นโบแถมถูกบีบคออีกต่างหาก นอนห้อยหัวอยู่ที่นอกชาน ส่วนนาอันนั้นหายไปอย่างประหลาดบัดนี้แน่ใจกันแล้วว่า นาอันนั้นคือผี และเป็นผีใครอื่นที่เข้าสิงในร่างกายของนาอันมา ความผิดคือ พวกเราไปขุดผีเอามาขึ้นบ้านความลังเลสงสัยนาอันแดงขึ้นแล้ว ทุกคนอกสั่นขวัญหาย หน้าไม่มีสีเลือด มีใครคนหนึ่งเสียงคลั่นๆด้วยฤทธิ์เหล้า กูจะบ้าตายไอ้อันกูจะสับให้แหลกสับมันลงนรกอย่าให้ไปผุดไปเกิดมันฆ่าพ่อของมันไอสัตว์นรกมาเกิด เวลานี้ศพของตาได้เอาไว้ที่นั่นก่อนจนกว่าจะรุ่งเช้าจะได้จัดการเอาไปวัด กะไว้ว่าทุกคนจะไปทำบุญที่วัด ที่บ้านนั้นไม่มีใครสมัครใจไปทำบุญจะต้องทิ้งร้างอย่างพลางๆก่อนตามที่จะตกลงกันในหมู่ญาติ รุ่งเช้า อีกหลายครอบครัวก็ได้อพยพข้ามฟากมาอาศัยฟากนี้ดูอบอุ่น หน้าฟ้าข้างดีสำหรับฝั่งเรา มีพวกผู้ใหญ่หลายคนข้ามไปนำศพตาแกไปวัดกว่าจะขึ้นเรือได้ ดูต่างเกี่ยงกันใครขึ้นก่อนขึ้นหลัง กว่าจะเอาศพไปวัดได้ก็เกือบเที่ยงวัน พระอีกหลายองค์มาช่วยดูเป็นการโกลาหลนัก เมื่อฝังศพตาสำเร็จก็กลับมาตอนเย็น ทุกบ้านก็ต่างรีบหาอาหารกันแต่ยังไม่ค่ำ รับประทานแล้วก็ปิดก่อนพระอาทิตย์จะตก ประตูหน้าบ้านก็ปิดเงียบบ้านไหนหาใบนาคมาก็เผื่อแผ่กันปักรอบทุกช่องบ้านพอพระอาทิตย์ตกเราก็เข้าเก็บตัวในห้องนอนแน่นไปหมดผมเที่ยวหาของอุดตามช่องโหว่ตามร่องกระดาน คนบนบ้านเรามากจนน่าอุ่นใจ แต่สีหน้าทุกคนยังไม่พ้นเงาแห่งความหวาดกลัวและหนักอกหนักใจไปทุกคน บางคนหนักใจว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรกัน จะทิ้งบ้านมารวมกันอยู่อย่างนี้หรือ พอความมืดเต็มที่ หมาที่บ้านฝั่งนู้นก็เห่าหอนกันเกลียว พวกเราทุกคนหน้าซีดเผือกมองตากันปริบๆ แต่ก็อดจะแลลอดช่องฝาไปดูบ้านน้าอันไม่ได้สภาพบ้านนั้นจะเป็นอย่างเดิม มีความน่ากลัวประจำอยู่ ซึ่งตัวเรือนนั้นดำมืดภายใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้าน สุนัขเห่าหอนเสียงหมาช่างดูเยือกเย็น ผ่อนยาวเหมือนจะหยุดแต่ก็กลับมาดังอีกดังนี้ไม่รู้จบ เวลาก็จะเข้าไปกี่ทุ่มผมไม่รู้ ผมนอนแอบยายและพี่สอนแล้วก็หลับไป เหตุการณ์ต่อจากนี้ไป จึงไม่ทราบอะไรอีกเลย จนกระทั่งเวลาลุล่วงเข้าสู่ยามดึก จึงได้ยินเสียงอะไรก้องเข้ามาที่หู สะดุ้งตกใจตื่น มันเป็นเสียงอะไรที่ไม่แน่ชัด ดังอยู่นอกเรือน กระเดียดไปข้างเสียงของคนตะโกนอย่างแหบแห้ง ฟังไม่ได้เนื้อความเหมือนผู้อยู่นอกเรือนจะเรียกใครสักคนในเรือนนี้ แต่จะมีใครได้ยินหรือเปล่าผมไม่ทราบเพราะในเรือนที่อยู่เงียบสงัด แสงไฟก็มืด แล้วบินร้องผ่านมาดูช่างพิกลนัก ใครว่ามันจะบินมาเอาอะไรที่นี่หรือก็บินมาพร้อมกับเสียงใครที่ตะโกนอยู่ที่ลานดิน นกชนิดนี้มีคนพูดว่าถ้ามันบินข้ามหลังคาบ้านใคร หากบ้านนั้นมีคนนอนเจ็บอยู่ก็ตายได้เลย มีหมายความว่ามันมาบอกถึงความตาย แต่ที่บ้านนี้ไม่มีใครเจ็บเลย มีหมายถึงบ้านหลังนี้จะเกิดการตายอย่างโน้นเป็นตับๆผมเพิ่งรู้ว่า เสียงที่ดังนอกบ้านที่ได้ยินนั้นได้แต่ผมได้ยินคนเดียวหรือไม่ แต่แท้จริงก็ได้ยินกันทุกคนและได้ยินก่อนผมเสียอีก เพิ่งรู้ว่าเขาตื่นก่อนผม ใครคนหนึ่งไม่ทราบคลานไปจากที่นอน เข้าใจว่าจะไปแอบดูช่องโหว่ของข้างฝา มาอีกประเดี๋ยวเดียว ก็ได้ยินเสียงของใครลุกไปอีกคนสองคน ผมสะกิดพี่สอนที่นอนอยู่ติดกัน บ้านเรามีใบนาคปักอยู่ เข้ามาก็ไม่ได้หรอก พี่สอนกระซิบตอบ มันได้แต่ยืนอยู่ข้างนอกเท่านั้น ขันแล้วผมกับพี่สอนก็คลานไปด้วยกัน กว่าตาจะชินกับความมืดข้างนอกก็เพ่งเสียนาน ขันแล้วภาพต่างๆที่นอกเรือนก็ค่อยๆปรากฏ พอผมมองเห็นชัดก็ถึงกับกระโดดเข้ากอดพี่สอนด้วยความกลัว ที่ริมตลิ่งชายคลองตรงหัวสะพานน้ำ มีภาพเจ้าของเสียงยืนอยู่ที่นั่น หัวใจผมเกือบไม่กล้าที่จะทนดูต่อ ไม่คิดว่าเสียงที่ตะโกนอย่างแหบแห้งที่นอกบ้านนั้นจะเป็นเสียงพวกนี้เอง เรือมาดลำใหญ่ที่เห็นมัวมัว มีฝีพายกันหลายคน ทุกคนมองดูแทบไม่ได้ ร่างกายตายซากบ้าง ขึ้นอืดบ้าง กลางลำมีคนหุ้มผ้าตลอด ตัวยืนนิ่ง ตั้งหน้าตรงขึ้นมาบนเรือน พวกฝีพายทุกร่างนั่งแข็งทื่อ ตั้งหน้าตรงไปยังลำคลอง เวลานี้เรือกำลังเทียบท่า คนที่ยืนกลางลำทำท่าจะกระโดดขึ้นมาบนบก ผมสั่นไปทั้งตัว แต่ดวงตายังคงจับภาพนั้นอยู่ น้าอั้น ผมหลุดปากออกมาอย่างตกใจ พี่สอนก็รีบอุดปากผม น่าประหลาด อากาศก็มืด เหตุใดผมจึงเห็นพวกนั้นอย่างชัดเจน ที่ผมตกใจเรียกชื่อน้าอั้นออกไปนั้น ไม่ว่ามันไม่ดังเลย มันเป็นเสียงคลางมากกว่า เพราะลิ้นไก่ของผมจะแข็งอยู่แล้ว ปากคอสั่น ผมแทบร้องไห้ เพราะไม่นึกว่าเสียงเจ้ากรรมของผมที่เรียกไปตะกี้ จะโดนบันดาล ได้ยินไปถึงหูน้าอั้นได้อย่างไร ใครเรียก เสียงตามขึ้นมาอย่างแหบแห้ง แต่ช่างขัดเข้าหูอย่างพิกล ดังแกรู้ว่าผมแอบดูแกอยู่ที่ช่องนั้น แล้วแกก็ถามขึ้นมาเสียงแว่วๆ ทองคำหรือ ผมแทบสำลัก รู้สึกว่าหัวใจจะทะลัก ตาพลาประกายแล้วก็มีวูบลง ไม่รู้อะไรอีกเลย ผมฟื้นขึ้นมาตอนเช้า พี่สอนกับยายบอกว่าผมนั้นเป็นลมสลบไปเพราะความกลัวล้นหัวใจ และยายจะพาผมหนีตำบลนั้นกลับบ้าน พี่สอนก็ขอหนีไปด้วยปล่อยให้ญาติฝ่ายชายซ่อนอยู่แถวๆนั้นและละแวกนั้น เพื่อดูแลทรัพย์สินบ้านช่องเพราะการทิ้งบ้านไว้โดยต่างกลัวปีศาจหากพวกโจรผู้ร้ายที่ไม่กลัวก็จะพากันแห่มาขนวัวขนควายกันหมด ตอนสายนั่นเอง ยายกับผมและพี่สอนก็ลงเรือและเดินทางกลับ ผมก็อดจะเหลียวดูบ้านน้าอั้นไม่ได้ รู้สึกว่ามันช่างมีอำนาจที่สุด ถัดจากการเดินทางหนีของเราสามคนก็ยังมีอีกหลายกลุ่มที่เดินทางหนีถิ่นเดิมไปอยู่เสียให้ห่างและรวดเร็วก่อนที่เวลาพระอาทิตย์จะตกดินมาถึง ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ผีขึ้นมาจากหลุม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ